ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องชายครับผม น้องลาปกครอง เมื่อนี้มาแล้วเด้อแฟน เอาเสียงลำเสียงแคน มาฝากแฟนจากแดนอีสาน ลูกหลานรวมใจ สารเสือไว้แห่งภูมิปัญญา ฝากท่านให้ช่วยเมตตา ปกครองมาสีสร้างตำนาน ลูกหลานมาร่วมขับขาน พร้อมทำการแสดง แล้วเด้อ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นพร้อมที่ทำการแสดงแล้วครับ น้อมศิลทานแท่บทมานมิ่งขวัญปวงไทยข้าพระบาทถวยลาดดวงใจถวายพรชัยเทิดไทยจากกรีวง องค์เอกนิธา พระเทพรัตนราชสุดาสูงทรง ขันติยานารีที่ทรงเลิศล้ำดำรง องค์วิสิน ศิลปิน
บัดนี้ข้าจักองค์เมื่อยานแก้วแก่นกันละยา องค์สมเด็จพระกนิษฐาสง่างามยิ่งยอด เปรียบดังพ้อยเพิดแผ้วแนวมณีสีสว่างอยู่สถิตเสถียรอย่างประดาแควนแผ่นสยาม
แก้ม อ่อนอ่อนแก้มพี่น้องอ่อนอ่อน โอ้ขอขอบรรยายก่อนถวยพระพรฟ้อนอ่อนอ่อนสังวรไทย บัดนี้ข้าสิลีลายายปิ่นไปก่อนจอนเข้าใส่เด ไทย เอ่ยเอ่ยคำขานไก่แจแถลงตานต่อพระองค์ ไทยทั่วทุกทีบทรงประสงค์ย่อยกเยินประคมเสียงเข่งคืนถลำฟ้ามวลแผ่นดิน บ่มีสูญเสียสิ้นทวินนำพระเทพพันบารมีห่วมบ้านบุญญานันห่มผ้าไทย สมเป็นองค์เอกไทยน้ำผ้าไทยใส่สุ่มผู้นั่งเอื้อโอบอุ้มซุ้มเสือเผาสยามใส งามงามเอ่ย น้ำพระสุรเสียงสามเนียงเงียงยินแววหวานดังสายพระพายพระผ่านสุดซึ้งซ่านผ่านกล่องดวงใจ ท่านทรงงานด้านดนตรีศิลปินถิ่นไทย เหล่าประชาใกล้ไกลสุขสดใสด้วยพระบุญญา เหล่าประชาใกล้ไกลสุขสดใสด้วยพระบุญญา โอเดที่เฮาเอ๋ยที่เฮาเอ๋ยสาพมงคนแก้วผู้แนวสันมาปั่นแต่งถวยผานางแต่งไทยเหนือเก่าเผาประชาทูนเธอแก้วแกนฟ้ารำพาผู้ทรงบนจ้างได้ปุ่นแป้งยงยืนย่อยินยองโดริยังต้อยตองต่างเติมสัพเสียงเป็นสำเนียงเสพตองเพียงพร้อมบรรณาการบุษบันบันแย้มสอดแซมเสียบใสโอเดคนไทยเอ๋ยถูกเทียนทองส่องไตใส่แจ้งสว่างสีซุ้มขาน้อยโน้นแม่นวาดีส่วนที่ไทยสยามสองพระน้ำลือยนพลจนาจาตานพาสมพานเปิดเพียงเพียงสวรรค์อนันต์ขาทรงสถิตผู้ลาภูมิพื้นแผ่นผ้าไทยจังว่าแก้มไม่ไม่ถวยพรชัยพระเทพเอ๋ยพระเทพเอ๋ยองค์นิสิตสินเอ๋ย โอ้ยนอนางนอนางวอนเทพไทยเทวันดันดวนวอนเทพไทยเทวันดันดวนสัพพัญญู มาสู่ซอยส่วนที่ทวนผู้สุแนวนำพรแก้วขวบเกิงถึงเสียงคนละเวียงหักษาจากของไทยหายถ้าทรงใดที่ราคาคงยิงถ้าทรงใดที่ราคาคงยิงพระพรรษายังยืนยาวยิ่งเป็นมิ่งแมนเมืองสมัญญาเรื่องทวนทั่วโลกาภกานิธาทรงยศอยู่เจริญเด้อทาน ทรงสามล้านผู้ไทยเด้อ ผู้ไทยเด้อ
พี่น้องเอ๋ยพระธาตุหน้าดูนตัง ดังเสาหลักแห่งจิตใจ ผู้ใดได้มากราบไหว้มักได้ดีมีบุญหนุนไหว้พระด้วยใจซื่อบ่ฝืนมือบ่ฝืนใจ พี่น้องเฮาห่วมฮักสร้างสมัครด้วยศรัทธามันในความเมตตาพาสังคมให้ห่มเย็น แดนอีสานบ่เคยเหงา หากคนเฮาห่วมใจ แม้นมันบ่เปลี่ยนไปหมู่เฮาได้อยู่เจริญ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ฟังเด้อ ข้าขอย่อมือน้อม ข้าพบกลมคำนับ พระธาตุนาดูนาน ยังแม่นสถาน แต่บุหันลือตาน เรื่องถิ่นแม่นอีสาน บัวละบัดบ่วอนอานุภาวนาโลน สัตนายุพล แต่งไว้เสื่องซ้อน กันผู้มาพุนปอน ใส่เบื้องโอบคำ จักเอิ้นน้ำธาตุนาดูนพุทธาเลื่อนสำคัญหลาย ถึงเพลาหญิงสาย สีอันเสินออกย่อยาย ออกบากบันละไล ลันลีลาองค์พระธาตุนา ดูนบารมีเจริญได้ ปวงศรัทธาเสินไทย ยามดีละเบื้องบายเสินกันมาสลายลายเสินกันมาสลายลาย มณีเดชาพระบารมีเกิดไกลโยโยยิ่งใหญ่กระเดืองเรื่องไกลในแคว้นนาดา ปกคลุมกีสาพระบารมีป่องภัยเร้นองค์วังไทยให้อยู่ร่มเย็นหมู่ปวงประชา พระธานาดูลสีได้ทรงนามมันเสิร์ชลงมาพระธาตุปฏิมาข้าขอยกอน้อยล้วนถวายพระธาตุปฏิมาข้าขอยกอน้อยล้วนถวายหมื่นมวลมหาพระตาพุทธาไกลไกลสมานสมัครหัวใจมาทุ่มเข้าใส่พระองค์เดชา พระธานุสาเมตตาคุ้มครองขวางไปนาโดนพี่ไรพี่ลานาทงดำรงอาณา นำคอยเพียงทางเที่ยวงานรุ่งเรืองฟังนาคาราขอไหว้วันตาสการะธรรมพระเจ้าองค์เถิดขอไหว้วันตาสการะธรรมพระเจ้า องค์เถิด ข้าขอ ไหว้บูชาทางพระปฏิองค์สังการาพจทรงลงโดยนาอุทงพา กายาวาจายังจินตานังน้อมสกา เทพองค์ปฏิมา นาดูนฟ้าผู้เฮืองบน หงเฮืองสารคามแต่เดิมมาได้เกื้อหนุนสื่อน้ำบ่อลับสูญด้วยการุณพระธาตุเอ่ย สาธุเด้อ สวัสดีเด้อลาวาจาใจไข่ขานสลาข้ามเมืองบ้านตาอ่อนซ่อนอยู่บ่อนนี้มาพบน้องผู้งดงามยิ่งแต่งอายสีแพงนางเนื้อบ่ไหลมางดอกหางนี้ มาพบน้องเคยเกิ่งพ่อดาวใสงามขาวกระดวงนางหนาเจ้าใจงมฟ้าวอยากได้มาเป็นคู่อายสิผูกอูน้อยให้นอนเล่นเบิ่งดาว สารคามมีประเพณีบุญหลายสายยิ่งหมายละสมบุญมีไหวถึงลำถึงฟอนมาโยย้อนเข้าใส่หากสันสืบต่อได้สมน้ำแพ้ดอกทางบุญ และตัดสินใจบ่ได้ท้อ ขอสู่ต่อในวงการ ลูกอีสานเลือดหมอลำ ทินอีสานนอเมืองเขา และเอาเสียงลำแทนใจให้ แฟนๆขออยู่ทรง ละสาธุเด้อขอให้สมประสงค์ ชาวปกครองแม่นป่าปืม บ่ลืมเจ้า ผู้ซอยนวล บุญคุณมีโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยนอ อ๋อ อ๋อ อ๋อนั่นละนะ
สวดสวดค่ะ กับน้องล่าคำแพงสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นค่ะ
อ๋อ โอ้ ว่าเดอันขอคะแนนหยุด
จบแบบไหนครู่ตั้ม
ได้บักม่วงหรอบัดทั้งผล
เออ เป็นอย่างน้อบัดนี้
มาเด้อ
เออ อาจารย์เพิ่นเอาอย่างมาให้ลา
แม่นยังละอาจารย์พายุได้อีหยังน้อมาให้ลูกศิษย์
โอ้ย อาจารย์ อาจารย์พายุนี่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแบบ
ฮะ
อัน อีหยังเรียกลูกซีน
ลูกศิษย์
ลูกซีนแล้วบ้างน้ำจิ้มแตกใส่เสือเพิ่นแล้วน่ะ
<laughs>
แล้วเฮ็ดดีเว้ยแล้วย่านลูกแล้วหิวแล้วว่าลูกแล้วจอย
ครับ
อ่ะ แล้วเป็นห่วง
ย่านลูกหิว
แม่นย่านลูกหิวว่าลูกจอย
ว่าตื่นตื่นแต่เช้าตื่นแต่เด็ก
แม่นย่านลูกบ่มีแห้งร้องเพลงแล้วก็เลยเอาลูกซีนมาเป็นอาหารว่างซะก่อนแล้วว่า
ครับผม
เออ
อ่ะสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นสาขาวิชาที่หาแล้วพี่ดองอ่ะแนะนำเนื้อแนะนำตัวแน่น้องหลาคำแพงทั้งสองคน
สวัสดีครับผม เอกครับนายปิยวัฒน์วันหนาครับ เป็นน้องหลาคำแพง ของวิชา สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นครับผม
เออ
สวัสดีค่ะ หนูไม้นะคะ นางสาวอัญชลีแก้วทอง เป็นน้องล่าสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ
โอ้การปกครองท้องถิ่น
บักหลาเป็นคนอำเภอใดจบจากโรงเรียนใดล่ะ
เป็นคนบันดอนครับตำบลกระโสบอำเภอเมืองอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้คนกระโสบ คนตำบลกระโสบ
บันดอน บันดอนนึกว่าบ้านใหญ่ไหม
ฮะ
นึกว่าบ้านดอนตะการนี่แหละตกใจเบิด
บอก ว่ามันบ้านดอนโก
เออนึกว่าบ้านดอนโกบ่ได้เมื่อบ้านหลายปีบุญเมื่อบุญบังไฟปีละเทือก็นึกว่าคนบ้านเจ้าของอีหลาน้อยเป็นคนบ้านใดคะ
โอ้ บ่
เอ่อเป็นคนซิรินทรค่ะ
โอ้เป็นคนสิรินธรเอา
อยู่บ้านไหนล่ะบ้านคำกอมอยู่บ่
อยู่บ้านไหน
บ้านสวนป่าห้วยน้ำใส
โอ
โอ้ยเป็นหน่วย้น้ำใส
บ้านน้ำใส
อืมอยู่แถว
ว่ามันอยู่บ้านคำกอมครับ
อยู่ที่อยู่แถวเดียวกับแม่
ว่า
เออ
ผ้าเมื่อน้ำในเด้อสันเดอร์
โอ้ยสะพอนแล้วเนาะหนาคือเพื่อนนี่ ฮะเอากระนางงามเนาะ
อ๋อหนาน้ำหนาใส
แมนโอ๊ยโอ้ยหนาใส
หนาใสก็นำเขื่อน
ใสคือน้ำเขื่อนสิรินธรนี่นั่นเห็นบอกตีความไปเองเอ้ยบอกว่าสุดจะฝ้าวเบรกจะฝ้าวเบรกมันมีคำมันมีคำขยายความอยู่อีหยังสิงามซ้ำน้ำสิรินธรอีหยังสิน้ำใสทอเขื่อนสิรินธรเมืองท่องเที่ยวในเมืองสิรินธรเห็นบอกเออเมืองท่องเที่ยว
เออวุ้สะ โอ้กระตกใจหนาคือเขื่อนมาดิแม่ โอ้ แต่ บ่ มีเอียงท่องเที่ยวเนี่ย
โอ้ยประชาสัมพันธ์เลยอีหลาขายของบ้านเฮา
เออ
มีเขื่อนสิรินธรแล้วก็
นั่นเห็นบอ
ครับ
เอ่อเป็นอนันตลีนคาบาน่าค่ะ
เห็นบอ โอ้ย
อ๋อ
เด็กอาโฆษณาอยู่อีหลา
ทะเลสิรินธร
ปลาแสบปอปลาเคลื่อนแสบปอ
แสบแห้งปลาเขื่อนสิรินธร
เออแสบแห้งผมนะอ่ะตอนนี้สองนาทีค่ะให้กำลังเร่งเชียร์แรงใจกับอีหลาหน่อยบางหลาหน่อยจากสาขาการปกครองท้องถิ่นนะคะให้เป็นกำลังเชียร์แรงใจเนาะนะคะ
ครับ มี มีเพลงบ่นี่มีเพลงบ่
มีเพลงบอ บอมีเนาะอ่ะบอมีนั่นรุ่นพี่มาแล้วนี่ให้กำลังเร่งเชียร์แรงใจ
บ่มี บ่มี อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับผม
นะคะคนดีคนเก่งต้นกล้าแห่งศิลปวัฒนธรรมจากสาขาการปกครองท้องถิ่นนะคะ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจได้เห็นลูกเป็นตัวแทนเนาะ
ดีใจดีใจเพราะว่าอยู่เงื่อนบ่เคยร้องเพลงจักเทื่อร้องเพลงศาสตร์กับบ่ถือกอยู่แล้วว่าอยู่
แม่ มาอยู่นี่ก็
<laughs> สมัยเข้าโรงเรียนเออ
รุ่นพี่ก็ฮัดให้ฮัดเอา
แมนเฮ็ดจังไหนรุ่นพี่สมัครเก่งแต่เอออ่อนซ่อนอ่อนซ่อนความสามารถบักลาก็บ่เคยเป็นบ่ลองบ่ล่ำมาจักเทื่อแม่นบ่
เออ
บ่บ่เคยครับผม
บ่เคยโอ้ยรุ่นพี่สมัครเก่งแต่อีลาน้อยเด้
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อเออคนเฮาเออไม่เฮ็ดเอาอยู่นี่นี่ล่ะเพิ่นว่า
บอกเคยคือกัน มาหัดเอาอยู่นี่เบิด ครับผม
มหาวิทยาลัยแห่งความสุขมหาวิทยาลัยแห่งการส่งเสริมการศึกษา
เป็นอาชีพได้เนาะพี่จูเนาะ
เป็นอาชีพได้หลายคู่หลายคนรุ่นพี่ที่จบออกไปเป็นหมอลำอาชีพเห็นบอสาม
แมน มาจากมหาวิทยาลัยเฮ้านี่หลายคนเลย
แมน เรียนอยู่ศึกษาอยู่เฮาก็สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมในระหว่างเรียนก็ได้นะคะ
ครับ
ฮะ
เออ
ผ่านไปแล้วนะคะ
มีอีกโยอีกนาทีเคิงมาเด้อมาเด้อ
อีกนาทีครึ่งไม่อีกบอ
มาอีก
นะคะเอิญเอาควักเอาเด้อจากทั้งพี่ๆสโมสรนักศึกษาคณะมนุษย์เฮานะคะ
ในระหว่างฐานี่ก็ขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการเนี่ยทั้งสามท่าน เบาเป็นบอ
บอกความรู้สึกก็ได้ลูกบอกความรู้สึกจะของ
เออเบาความรู้สึกฝึกโดนบอตื่นแต่จักโมงอีหละ
เออ อุ้ยมาแล้วอาจารย์พายุคนหล่อ
โอ้
โอ้
ขอบคุณอาจารย์พายุผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพายุ
เออ ให้สองคนระวังตนเด้อค่ะอาจารย์
เออ โอ้สาขานี่ปีกายเพิ่นรุ่นพี่เพิ่นเป็นแซมเก่าแม่นบ่ล่ะ
ให้บ่คู่กัน แม่รุ่นพี่ว่าเป็นแซมเก่ายังว่า
แม่นบ่
แม่เออเสียเอาสู้ฟังได้รุ่นพี่เจ้าปีก่อนเนี่ยแบ่งพันเด้อเจ้าก็ได้แบ่งร้อย เราได้ยินอยู่บ่
แสดงว่าแสดงว่าปีนี้น่าจะเบิด
เออปีนี้น่าจะเบิดหลาย
ปีนี้น่าจะเบิด อ่ะตื่นแต่จังโมงอีหล่ะเป็นจังไหน
ตื่นแต่ตีห้าเลยค่ะ
ตื่นแต่ตีหาเนาะมาแต่งหน้าใส่สุด
มาใส่บาตรก่อนบ่
โอ้ยเห็นคาเคนเนี่ยรุ่นพี่กับว่าย่อมแพ้กันนะคะ
ครับ ว่าย่อม
อ่ะเบิดเวลาแล้วเนาะให้อีหลาคำแพงก็บักหลาคำแพงเขาไปพักผ่อนค่ะ
ไปไปนอนซะก่อน
จากสาขาเออลูกศิษย์แบ่งไว้เอื้อยกินเด้อ
เงินเงินเอาออกไปน้ำเอาเงินออกไปน้ำเออ
เอาเงินยาวใส่ตะกร้าดิเงินเอาไว้เจ้าของขันพ่อมีหมองไว้กับฝากเอื้อยไว้ก็ได้มาฝากไปก็ได้
เออเอาไปให้เจ้าของ เอา อย่าไปฝากแล้วเด้ เอาไปต่อยอดไปต่อยอด
พ่อเด็ พ่อพ่อเด็กคากาแฟ
ไปให้รุ่นพี่ซื้อซื้อมาให้อีก
เออรอบหน้าอาจารย์พายุแล้วก็เอามาให้พิธีกรดอกได้ยินอยู่บอกว่าอาจารย์พายุก็รอค่ะ อ้าวสวดให้กับสาขาการปกครองท้องถิ่นค่ะ
โอ้เออแมนการปกครองท้องถิ่น
แมน
อ่ะ
สาขาที่ห้าแหละดิ
เดินทางมาถึงสาขาที่หกบัดนี้
เออ
สาขานี่ เป็น
เป็นจังไรสาขานี่
สาขามีแต่
ต่างประเทศบอก
สาว ต่างประเทศเรียนภาษาต่างประเทศใส่ละเหล่าซื่ออยู่ใส่ละเหล่าซื่อ
ต่างประเทศ หนีห่าว หนีห่าวหนีห่าว
เนี่ยเสียเสียด
หนีห่าวหนีห่าวเสียเสียเนี่
ี ว่าไอ้ดี
ย บอกไอ้หนี
เออ
อีเพียวเลี้ยง
เอาคือว่าจิเป็น
อีเพียวเลี้ยง โอ้ยคนก็เป็นผัวเจ๊กเนาะฮะน่ะ
มันกับว่าผัวสารคามมันกับว่าผัวเจก
เออ เออ โอ้ยอันนี้ผู้แรก
ผู้แรก
เถ่าแก่ลงสี
เต่าแกโล่งสี
เออเถ่าแก่ลงสีเมืองตะการเป็นเจกเออ้
เป็นเจ๊กบ่โอ
โอ้ย จะเป็นสร้างนักดนตรีคัก
ส้มนี่ก็จะเป็นเห็นเล่าเบาได้เห็นเล่าเบา
เอกโฆษณาจากของเนี่ยเอาสดๆให้กับสาขา
เออ วิชา
ภาษาจีนแม่นปะ
เสียเสีย
เสียเสีย